เมื่อเชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์ เราจึงจำเป็นต้องทำความเข้าใจให้มากขึ้น จากการระบาดของเชื้อโควิดสายพันธุ์เริ่มแรก ที่ผู้ติดเชื้อ1คนสามารถแพร่เชื้อได้ 2-3 คน ตามด้วยเชื้อสายพันธุ์อัลฟาที่เพิ่มอัตราการแพร่เชื้อเป็น 4-5 คน จนปัจจุบัน เชื้อสายพันธุ์เดลต้ามีอัตราการแพร่เชื้ออยู่ที่ 5-8 คน เราจะเห็นได้ว่าเชื้อโควิด -19 ยิ่งกลายพันธุ์ยิ่งแพร่เชื้อได้ง่าย นั่นเพราะปุ่มหนามของเชื้อสายพันธุ์ใหม่ สามารถเกาะกับเซลล์ของมนุษย์ได้ง่ายขึ้น จึงเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วครับ ประกอบกับอาการของเชื้อโรคที่แพร่ง่ายแต่สังเกตยาก คือมีอาการคล้ายหวัดธรรมดา จึงทำให้ผู้ที่ติดเชื้อขาดการระวังตัว และเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อสู่บุคคลอื่น แต่ถึงจะเป็นเชื้อสายพันธุ์ใหม่ เราก็ยังใช้วิธีป้องกันแบบเดิมได้นะครับ แต่ที่ต้องเพิ่มเติมคือความเคร่งครัด ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย และอาจจะสวม2ชั้นเมื่อต้องไปในพื้นที่แออัด เว้นระยะห่างกับผู้อื่นอย่างน้อย 1 เมตร รวมถึงเวลาที่อยู่บ้านควรสวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างจากคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ออาการรุนแรง ซึ่งหากมีสมาชิกในครอบครัวเป็นกลุ่มเสี่ยง ควรรีบพาไปฉีดวัคซีนโควิด -19 โดยเร็วที่สุดเลยครับ สุดท้ายคือล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ครับ สนับสนุนการรู้เท่าทันโดย กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422